การปฏิบัติงานพนักงานราชการทั่วไป ตำแหน่งครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียน ประจำปีงบประมาณ 2567 ครั้งที่ 1 ระหว่างวันที่ 1 ตุลาคม 2566 ถึงวันที่ 31 มีนาคม 2567 ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินทุกท่านค่ะ ข้อมูลผู้ขอรับการประเมิน ชื่อ นางสาวกชพรรณ บุญยง เกิดวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2525 ปัจจุบันอายุ 42 ปี ประวัติการศึกษา 1. ระดับชั้นประถมศึกษาจากโรงเรียนบ้านคำมะใน 2. ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายจากโรงเรียนศรีเมืองวิทยาคาร 3. ระดับปริญญาตรี สาขาบริหารธุรกิจบัณฑิต เอกคอมพิวเตอร์ธุรกิจ จากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี และ 4. ระดับวิชาชีพครู จากมหาวิทยาลัยการจัดการเทคโนโลยีและอีสเทิร์น UMT ประวัติการทำงาน 1. พุทธศักราช 2556 ถึง 2565 ตำแหน่งครูอัตราจ้างโรงเรียนบ้านคำมะในร่องเข 2. พุทธศักราช 2565 จนถึงปัจจุบัน พนักงานราชการทั่วไป ตำแหน่งครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียน เกณฑ์การประเมินผลสัมฤทธิ์การปฏิบัติงานพนักงานราชการทั่วไป ตำแหน่งครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียน ตัวชี้วัดที่ 1 จำนวนข้อมูลสารสนเทศ ตัวชี้วัดที่ 1 จำนวนข้อมูลสารสนเทศ ประกอบด้วย 1. ข้อมูลทั่วไปของตำบลที่รับผิดชอบ 2. ข้อมูลภูมิปัญญา ภาคี เครือข่าย 3. ข้อมูลแหล่งเรียนรู้ และ 4. ข้อมูลความต้องการการเรียนรู้ของคนในชุมชน สภาพทั่วไปของตำบลหนามแท่ง ตำบลหนามแท่งมีเขตการปกครองทั้งหมด 12 หมู่บ้าน และเป็นหนึ่งใน 11 ตำบลของอำเภอศรีเมืองใหม่ ลักษณะภูมิประเทศ พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นที่ราบสูงและลาดชันปานกลาง ไม่มีภูเขาสูง มีแม่น้ำเซบกไหลผ่าน เขตติดต่อด้านทิศตะวันตก มีที่ราบลุ่มบางส่วน บริเวณพื้นที่ด้านตะวันตกของตำบล ทิศเหนือเป็นที่ราบสูงเหมาะต่อการเลี้ยงสัตว์ ข้อมูลทั่วไปของตำบลหนามแท่ง ตำบลหนามแท่งมีเขตการปกครองทั้งหมด 12 หมู่บ้าน และมีอาณาเขตพื้นที่ติดกับท้องถิ่นใกล้เคียง 4 ส่วน คือ 1. ตำบลนาโพกลาง 2. ตำบลสำโรง 3. ตำบลนาเลิน และ 4. สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ข้อมูลภูมิปัญญาภาคีเครือข่าย มีดังนี้ 1. นายสมพร จันจริง บ้านดงนา ภูมิปัญญาด้านการจักสาน 2. นางกรมแสงเขต บ้านดงนา ภูมิปัญญาด้านการทอผ้า 3. นางอำไพศรีลาเลิศ บ้านชาติ ภูมิปัญญาด้านสมุนไพร และ 4. นางสาวสำราญโมกศรี บ้านหนามแท่งน้อย ภูมิปัญญาด้านการทอผ้า ข้อมูลแหล่งเรียนรู้ มีแหล่งเรียนรู้ทั้งหมด 7 แห่งดังนี้ 1. กลุ่มสตรีบ้านชาติ 2. กลุ่มทอผ้าฝ้ายย้อมสีธรรมชาติ 3. กลุ่มแปรรูปผ้าฝ้ายย้อมสีธรรมชาติ 4. เซฟ้าผ่าป่าชุมชนบ้านชาติ 5. วัดป่าภูปัง 6. วัดสวนหินผานางคอย และ 7. กลุ่มทอผ้าฝ้ายอินทรีย์ ข้อมูลความต้องการเรียนรู้ของคนในชุมชน จากการสำรวจข้อมูลความต้องการทางการศึกษาของประชาชน ผ่านผู้นำหมู่บ้าน ซึ่งประชาชนส่วนใหญ่มีคุณภาพชีวิตอยู่ในระดับดี ส่วนมากประกอบอาชีพการเกษตร มีรายได้ที่ไม่แน่นอนคงที่ เมื่อมีการประชาสัมพันธ์การศึกษา ผ่านภาคส่วนราชการและผ่านทางผู้นำชุมชน ทำให้ปัจจุบันมีประชาชนเข้ารับการศึกษาเพิ่มมากขึ้น ตัวชี้วัดที่ 2 ระดับความสำเร็จของการจัดทำแผนปฏิบัติการ ปฏิทินการปฏิบัติงาน จัดทำแผนปฏิบัติการในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ DMIS จัดทำแผนปฏิทินการพบกลุ่มระดับชั้นประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย ตัวชี้วัดที่ 5 ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน จากจำนวนนักศึกษาที่ลงทะเบียนเรียนในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 พบว่า ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย มีจำนวนนักศึกษาที่จะจบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานจำนวน 9 คน และจำนวนผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานจำนวน 8 คน คิดเป็นร้อยละ 88.89 ตัวชี้วัดที่ 6 ร้อยละของผู้เข้าสอบปลายภาค มีจำนวนนักศึกษาที่ลงทะเบียนเฉพาะรายวิชาบังคับในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 เทียบกับจำนวนผู้เข้าสอบปลายภาคดังนี้ ระดับประถมศึกษา ลงทะเบียนเรียนในรายวิชาบังคับทั้งหมด 3 วิชา จำนวนนักศึกษาลงทะเบียนทั้งหมด 27 คน เข้าสอบ 24 คน ขาดสอบ 3 คน คิดเป็นร้อยละ 88.89 ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ลงทะเบียนเรียนในรายวิชาบังคับทั้งหมด 14 วิชา จำนวนนักศึกษาลงทะเบียนเรียนทั้งหมด 49 คน เข้าสอบ 49 คน คิดเป็นร้อยละ 100 ชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ลงทะเบียนเรียนในรายวิชาบังคับทั้งหมด 12 วิชา จำนวนนักศึกษาลงทะเบียนเรียนทั้งหมด 80 คน เข้าสอบ 71 คน ขาดสอบ 9 คน คิดเป็นร้อยละ 88.75 รวมทั้งหมดทั้ง 3 ระดับที่ลงทะเบียนเรียนในรายวิชาบังคับทั้งหมด 29 รายวิชา นักศึกษาลงทะเบียนเรียนทั้งหมด 156 คน เข้าสอบ 144 คน ขาดสอบ 12 คน คิดเป็นร้อยละ 92.31 ตัวชี้วัดที่ 7 จำนวนกิจกรรม โครงการในการส่งเสริม สนับสนุน ประสานงาน และติดตามผล มีดังต่อไปนี้ โครงการคุณธรรมจริยธรรม ณ วัดบ้านนาโพน้อย ตำบลแก้งกอก 2 โครงการพัฒนาผู้เรียนด้านสเต็มศึกษา ณ หอประชุมอำเภอศรีเมืองใหม่ 3 ร่วมกิจกรรม สกร.ส่งความสุขให้น้อง ณ โรงเรียนบ้านดงนา 4 โครงการประชุมเชิงปฏิบัติการทบทวนแผนยุทธศาสตร์ และจัดทำแผนปฏิบัติการ ปีงบประมาณ 2567 ณ สกร.อำเภอศรีเมืองใหม่ การทำนาโดยไม่ไถ สบายใจแบบมั่นยืน โดยใช้พื้นที่นาของคุณพ่อมหาราช อุ่นศรี ณ บ้านโนนสว่าง ตำบลนาคำ 6 โครงการพัฒนาทักษะผู้เรียนภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 7 โครงการพัฒนายกผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษา ณ หอประชุมอำเภอศรีเมืองใหม่ 8 โครงการขับขี่ปลอดภัย เสริมวินัยจราจร ป้องกันลดอุบัติเหตุ ณ หอประชุมอำเภอศรีเมืองใหม่ 10 โครงการวัยเรียนวัยใส ใส่ใจเพศศึกษา ณ หอประชุมเทศบาลอำเภอศรีเมืองใหม่ งานการศึกษาต่อเนื่อง 1 โครงการส่งเสริมสุขภาพชุมชนอารมณ์ดี ทุกชีวีมีสุข 2 โครงการส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 3 กิจกรรมศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน ได้นิเทศโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน ช่างพื้นฐานจำนวน 31 ชั่วโมง ของ สกร.ตำบลทั้ง 11 ตำบล และค่าเป้าหมายประชาชนทั่วไปตำบลละ 11 คน 4 นิเทศติดตามศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน หลักสูตรกลุ่มสนใจ 15 ชั่วโมง ของ สกร.ตำบลทั้ง 11 ตำบล ค่าเป้าหมายประชาชนทั่วไปตำบลละ 6 คน 5 โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน 1 อำเภอ 1 อาชีพ การทำผ้าย้อมครามจากสีธรรมชาติ ณ บ้านนาคำ ตัวชี้วัดที่ 8 จำนวนงานตามนโยบายเร่งด่วน 1 ร่วมกิจกรรมการจัดกิจกรรมถวายความจงรักภักดี แสดงจุดยืนและถวายกำลังใจแด่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี 2. ร่วมกิจกรรมการออกหน่วยแพทย์อาสา สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี พอสว บูรณาการร่วมกับหน่วยบริการจังหวัดเคลื่อนที่ บำบัดทุกข์ บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้ประชาชน ณ โรงเรียนบ้านคำมะไนร่องเข กิจกรรมวันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต ของพระบาทสมเด็จพระรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราวุธ พระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 ประชุมชี้แจงและซักซ้อมแนวทางการดำเนินโครงการศูนย์ส่งเสริมประชาธิปไตยประจำปี พุทธศักราช 2567 ณ ศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตย สกร.ตำบลหนามแท่ง ตัวชี้วัดที่ 9 จำนวนงานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย เข้าร่วมกิจกรรมวันปิยมหาราช ณ หอประชุมอำเภอศรีเมืองใหม่ กิจกรรมจิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจ ณ หอประชุมอำเภอศรีเมืองใหม่ ร่วมงานกฐินอำเภอศรีเมืองใหม่ ถวาย ณ วัดบ้านคำเตย ร่วมกิจกรรมงานฟ้อนรำครบรอบ 65 ปีศรีเมืองใหม่ฮักมั่นยั่งยืน ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกๆ ท่านเป็นอย่างสูงค่ะ ข้าพเจ้าขอจบการนำเสนอสรุปผลการปฏิบัติงานพนักงานราชการทั่วไป ตำแหน่งครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียนเพียงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ